นี่ของใครนี่อยู่นี่ นี่อยู่นี่อยู่นี่ อ่ะมีแรงโดดไหม โอ้โห โอ้โห เอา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  เอาหมดขาดหมดผ้าขาดหมด โอ้ย เล่นอะไรแบบนี้เนี่ย ชานม เล่นโลดโผนมากเลยนะเราน่ะ ไอ้ อ้าวโดดอีกแล้วโอ้โหโอ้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  ชอบเล่นโลดโผนมากเลยดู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  ดู สวัสดีค่ะทุกคนพบกับ ชานมแสนซนนะคะ ชานมแสนซนดูดู เฮ้ยเล่น เล่นแรงๆใช่ไหม ชอบเล่นแรงๆใช่ไหม ขอเล่นด้วยนะ ขอเล่นด้วยได้ไหม <laughs> หวงอีก หวงทำไมเชือกเนี่ยเชือกเส้นนี้อ่ะหวงทำไมเนี่ย ดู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  ทั้งมือจับทั้งกัด ชานม ขอได้ไหม อุ้ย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  อุ้ย <laughs> หงายหลังเลย หงายหลังเลย ไม่เล่นแล้วใช่ไหม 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 เอาไปแล้วเอาไปแล้ว เอาไปแล้ว อุ้ย เฮ้ย เฮ้ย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  อุ้ย แย่งได้ละแย่งได้ละ <laughs> วาย วาย วายเฮ้ย เฮ้ยอยู่ในตะกร้าละ อยู่ในตะกร้าแล้วทำยังไงดี นี่ดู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  เอาได้ไหมเอาได้ไหม อยู่ไหน เฮ้ยออกมาแล้ว ออกมาแล้ว เฮ้ย ดูดูดู กลัวเราแย่ง กลัวเราแย่งใช่ไหม <laughs> ตีก้นเลยตีก้นเลยนี่แน่ กระดิกหางกระดิกหางดิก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  ขโมยเชือก ขโมยเชือกชานม ชานม เล่นไม่ได้เล่นไม่ได้แฮะ เล่นไม่ได้นะ เห็นอะไรก็จะเล่นไปหมดเลย ใช่ไหม เป็นไง หน้าตาง่วงนอนแล้วน่ะ ฮะ <laughs> นี่ดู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  ดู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  เห็นกันไม่ได้เลยนะ ฮะ ทำไมไม่เล่นด้วยกันดีๆอุ้ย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 ดูดูดู ดูดูกาแฟเจออะไรน่ะ กาแฟเจออะไร น่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย โดดดงดงเลย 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 กาแฟทำอะไรอ่ะ กาแฟทำอะไร ใบไม้ ดูดูดูนี่อ่ะอ่ะนี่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 ชานม ชานม ชานมกินขนม พอแล้วพอแล้วหมดแล้วไม่มีละ ไม่มีแล้วพอแล้ว